สวัสดีครับผมช่างไก่ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวอะไหล่แต่ง NOVA Dash ชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับอันนี้จะนำส่งประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับเขาก็จัดชุดใหญ่เลยนะครับก็ตั้งแต่ชุดล้อเกียร์โยง สวิงอาร์ม ไมล์ดิจิตอลและก็ชุดเบรกโช้คแล้วก็หม้อน้ำครับแล้วก็พวกจานแต่งนะครับที่ประเทศลาวครับเขาก็มีการแต่งรถสองทีมกันนะครับมีทั้ง เค อาร์ เอ็น เอส อาร์ เอส พี นะครับ เอ็น เอส อาร์ NOVA Dash นะครับที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอะไหล่แต่ง NOVA Dash นะครับจะเด็ดแค่ไหนไปดูครับ ครับเดี๋ยวเรามากันไล่กันเลยนะครับอ่ามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสายเร่งสายคลัตช์ระฆังทองนะครับ ของ NOVA Dash ตรงรุ่นนะครับสำหรับเพื่อนๆครับที่ชอบแบบ ลื่นๆนะครับก็แนะนำเป็นสายระฆังทองครับ มันจะมีความลื่นมากนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ ใช้กับประกับ เค โอ เอ็กซ์ นะครับ ต่อไปครับดูต่อไปต่อไปคือโซ่สเตอร์นะครับอันนี้เป็นโซ่สเตอร์เลสนะครับขนาด สี่สองศูนย์นะครับข้างหน้าเราจัดให้เป็น สิบห้า สามหก นะครับ แล้วก็โซ่นี่เป็นโซ่ทอง ดี เอ ดี นะครับ อ่าโซ่ทอง ดี เอ ดี เป็น สี่สองศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ข้อ ส่วนแกนเพลานะครับเราใช้เป็นแกนเลสสีทองนะครับ แกนเลสสีทองเป็นหัว เจ ดี แล้วก็โช้คนะครับโช้คเราใช้เป็น วาย เอส เอส นะครับ สำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว G Series นะครับมีกระปุกนะครับรุ่นนี้จะเป็นกระปุกสีดำของ วาย เอส แท้นะครับ ต่อไปครับมาดูก้านยึดเบรกนะครับก้านยึดเบรกก็เป็นตัวที่ มีแคมล็อกนะครับ เอาไว้จัดระเบียบสายนะครับแล้วก็พวกน็อตนะครับต่างๆก็จะเน้นเป็นน็อตทองนะครับโอเค ต่อไปครับอันนี้คือสวิตช์ Honeywell นะครับ รุ่นนี้เขา เอาเป็นไฟพาหมากนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็จะมีตุ่มแต่เลี้ยว พาหมากก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสูงต่ำ ปิดเปิดไฟหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็พาดไฟสูง คาดว่าแบบนี้นะครับน่าจะมีที่มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่มีสวิตช์ Honeywell ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เพราะว่ามีเราทำอยู่เจ้าเดียวนะครับสำหรับ NOVA Dash อ่าแล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ อ่ะดูต่อไปครับ ต่อไปอันนี้เป็น cam อ่าเป็น cam ล็อกกับสายหม้อน้ำนะครับ ก็ใส่คู่กับสายหม้อน้ำตรงนี้นะครับ สายหม้อน้ำอันนี้ก็เป็นสายหม้อน้ำอ่าทรงเดิมนะครับ สีน้ำเงิน เดี๋ยวเรากล้องโฟกัสนิดนึง สายหม้อน้ำทรงเดิมสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีสามเส้น โอเค ดูต่อไปนะครับ ก็จะมีดุมสเตอร์ครับ อันนี้ดุมสเตอร์แล้วก็กลึงให้เป็นเส้นนิดนึงนะครับ ตอกลูกปืนเข้าไป อ่ะไปดูต่อไปครับ ชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกอันนี้ เป็นในชุดเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าก็จะเป็น ตัว Brembo นะครับ ตัว ซี เอ็น ซี กับปั๊มเต่า พร้อมขาจับนะครับ อันนี้นะครับเราเซตแล้วก็ไล่น้ำมันไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าไปถึงก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่น้ำมันต่อนะครับ ชุดนี้จะมาพร้อมกับมือคลัตช์ชุดมือคลัตช์ตัวนี้เป็น Brembo นะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปดูชุดหลังบ้างนะครับ ชุดหลังนะครับ ชุดหลังตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือว่า เป็นเกียร์โยงครับของ NOVA Dash นะครับ อ่าเป็นงานตาหนุ่ยเลสซิ่งอ่างาน งานดีมีคุณภาพครับของพี่หนุ่ยเลสซิ่งนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ครับเราได้ทำการแปลงใส่ปั๊มกระทุง อาร์ ซี บี นะครับอ่าเป็นสีทองนะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ก็พร้อมกับสวิตช์น้ำมันเบรกนะครับสำหรับคนที่ต้องการอ่าสวิตช์ไฟเบรกครับต้องใส่สวิตช์น้ำมันเบรกเข้าไป หรือว่าเขาเรียกว่าสวิตช์แรงดันนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ครับเราจัดพร้อมกับสาย R Racing นะครับ ตัดประกอบขึ้นกับตัวรถเลย ตัดประกอบขึ้นกับตัวรถนะครับ แล้วก็เซตกับปั๊มเต่า อันนี้เราก็ทำการไล่น้ำมันเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงก็ไปติดตั้งได้เลยครับ เซตให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เคยงตาหนุ่ยนะครับ ก็อันนี้แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเกียร์โยงที่มีคุณภาพครับ แนะนำแบรนด์นี้ครับหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ ซึ่งทางร้านก็มีการจัดจำหน่ายทุกอย่างที่เอามารีวิวครับทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายทุกอย่างนะครับ ดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปดูตัวนี้ก่อนดีกว่าสวิงอาร์มครับ อันนี้ยังไม่หมดของพี่หนุ่ยนะครับ สวิงอาร์มตัวนี้เราได้รีวิวไปเมื่อวันสองวันที่แล้วครับ ก็เป็น งานพี่หนุ่ยเลสซิ่งนะครับ แบรนด์หนุ่ยเลสซิ่งอ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าทรงกล่องใหญ่นะครับ ทรงกล่องใหญ่แล้วก็เป็น ตรงเนี้ยช่องตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ซี เอ็น ซี ทั้งตัว นะครับ ทรงกล่องใหญ่แล้วก็จะมีอ่าหางปลาหางปลาเป็นสีทองนะครับ สองข้าง แล้วจะมีอ่าขีดบอกระยะตั้งโซ่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น วัสดุรองโซ่นะครับ ก็ทำมาเรียบร้อยครับของพี่หนุ่ยงานเนียนมากนะครับอ่าแล้วก็ดูต่อไปครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ จากสวิงอาร์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นการอัดบูชเข้าไปต่างหากนะครับ เพราะปกติแล้วงานของพี่หนุ่ยจะไม่มีบูชให้นะครับ ก็ ทางเราก็ทำการอัดไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่าดูต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นหม้อน้ำสร้างอลูมิเนียมนะครับ อันนี้หม้อน้ำสร้างอลูมิเนียมทรงเดิมๆของแดบนะครับ อ่างานสวยเนียนเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องความร้อนครับไม่ต้องห่วงนะครับ ความร้อนนี่สบายๆชิวๆเลยสำหรับหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ถ้าสมัยนี้นะครับ แนะนำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ สุดยอดนะครับ นะมาดูตัวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นงานสร้างของจากทางร้านช่างไก่นะครับ อันนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ อ่าก็ฝากไปโปรโมทที่ประเทศลาวด้วยนะครับ <laughs> สำหรับไมล์ดิจิตอลนะครับ เราก็ได้ลงรายละเอียดไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับ ตัวไมล์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีวัดโวลต์นะครับ body เราก็สร้างขึ้นมาครับ ให้เป็น มีมิตินะครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแผ่นแบนๆธรรมดานะครับ มันก็จะดูแบบว่าดูดีหน่อยครับ สำหรับตัว วาย เอส นะครับ วาย เอส อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง ในไมล์ดิจิตอลครับ ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วย เดี๋ยวเราก็โฟกัสนิดนึงอ่าตัวนี้ตัวนี้คือ กระปุกไมค์ที่ฝังเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆมีหน้าที่ใช้อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้อง ไปดัดแปลงอะไรต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแคมล็อกกระปุกนะครับ ก็แถมมากับเจ้าโช้คตัวนี้โช้ค วาย เอส ตัวนี้นะครับ โช้ค วาย เอส ก็เป็นโช้คที่มีคุณภาพมากๆนะครับ สำหรับรถแต่งบ้านเรานะครับ มีหลายเกรดให้เราเลือกเลยครับ ต่อไปนะครับ มาดู ชุดล้อกันบ้างนะครับชุดล้อ อันนี้เป็นล้อคอมนะครับ สีทอง ทั้งหน้าและหลังนะครับยางนอกครับ เราจัดเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ สองสองห้า สิบเจ็ด ข้างหลัง สองห้าศูนย์ นะครับ ข้างหน้านะครับ มาดูจานหน้า จานหน้าก็จะเป็นอ่าเป็นจานแต่งบ้านเรานี่แหละครับ ของลอตเต้นะครับ จานแต่งลอตเต้ อ่าแบรนด์ลอตเต้ จริงๆแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าชอบชอบลายนี้ครับ ก็เลยจัดให้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเนี้ยเป็นจานสี่รูครับ แต่ดุมเป็นห้ารูจะต้องลอง spacer ด้วยนะครับ เราก็ทำการครับ ขึ้นล้อครับเรียบร้อย แล้วก็ทำการกลึงลายให้ด้วยนะครับ กลึงลายเพื่อเพิ่มความแบบ ดุดันครับ เป็นดุมของยาซากินี่เอง แล้วก็มากลึงลายให้ครับ แล้วก็ขึ้นดัดล้อเสร็จเรียบร้อย ข้างหลังก็เหมือนกันครับนี่สำหรับข้างหลังไม่ต้องรอง spacer นะครับ ข้างหลังก็ ใส่ได้เลยนะครับ ปั๊มเต่าไม่ให้ติดนะฮะ พอทำการกลึงลายนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนเรียบร้อย ไปถึงก็ยกใส่ได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับรีวิวชุดแต่ง NOVA Dash นะครับ เต็มชุดขนาดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะโดนใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ และเพื่อนๆสามารถนำไปเป็นแนวทางในการแต่งรถได้อีกด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจครับ ผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ที่ด้านหลังคลิปนี้นะครับ ทางทีมงานเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ วันนี้ผมช่างไก่ สระกระโจม ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ